เนาะยาย
ว่าของเขาเหม็นทำไมยังซื้อมาได้เป็นหมื่นกันนพตาเป็นมัน
อาทิยาเท
ไอ้ที่ซื้อเป็นหมื่นนั่นเราคือฉันซื้อเหมายกมาทั้งร้าน
ชัย โอ้สื่อหลาย
ซื้อเหมามาหมดนั่นไม่ได้ไปเจาะจงเอาบ่อนเหม็นมือนึงมาอะไรล่ะ
อืม
เขาซื้อเหมามายกร้านยังกล้าซื้อมาเป็นหมื่นพูดเป็นพุงเป็นม่าม
อาทิยาเทชัย
ก็แกจะเชื่อข้าไม่ว่าขายได้ราคาหมื่นเขาก็รำมดคืนตูดขเมนหัวขมำมา <laughs> เอาฝ่าจนคุ้มเลยเว้ย แล้วว่าสามคืนคุ้มนะ
เยเลยตะเลอตะเลยใหญ่
<laughs> เอ็นหัวขมำเด้งใจข้าเมินนะ และข้าเมย และข้าเมยจักจะยากซาไอโดลำใหญ่ก็สะอาดเป็นหมอเพลงโคราช สาวอ้ออ้อนาสะ อ้อเลยเว้ยอ้ออ้อหรืออ้อเนาะ โอ้ของอ้อเนี่ยบอกของแท้ของแท้ของแท้
ของเทเด้เนี่ยเนาะ เขาจงไว้แนวเด้เนี่ย
นี่
เออ
เออ
แต่ขนาดฝักทองแก่ฝักแก่เขายังเอาไว้แนวเนาะยาย
เออ
คนแก่เขาก็เอาไว้แนวดิ
อันนี้ก็ไว้แนว
ไว้แนวเด้เนี่ยนะศูนย์นี่
เขาเขากว่า เออ
นั่นแล้วเนาะยาย
สวนแนวก็เมื่อท่าเลย